อ่ะเริ่มอัดแล้วอัดให้แล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสาม ข้าพเจ้าลูกหลาน ตกประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี ต่อเจ้ารับหลังก็ดี โปรดอโหสิกรรม ให้กับลูกหลานนี้ด้วยเถิด
ให้กับลูกหลานนี้ด้วยเถิด
สาธุ
ยกให้หมดลูกหลานไม่ได้เอาโทษเอากอเลยยกให้เลย
ยกให้เลยใช่ป่ะเอา ยกบ้านให้ด้วย เอาไปเอาพระนั่นเอาพวงมาลัยไป เอาพวงมาลัยไปให้พระไปให้แม่คุณพวง อย่าพูดกระต๊อบ พวง
คนละหลังละหลัง
เออ
วาวนี่ให้แม่คุยกับผม
ของคอพระเลยว่า
แค่เพื่อนเลย
คอได้ พวงมาลัยของคอได้เลย เออไม่เป็นไรของคอแน่ๆ
น่าเกลียด
เออเป็นไร
วาวอีกแก้เป็นไฮไลท์มาใช่ไหมไฮไลท์แบบ ให้ดังเลียวอะไรอย่างเงี้ย
เอา
ให้โหนกเลียว
ผู้อาวุโสนำก่อน
อ้าวไปพ่อแม่
วางไว้ไป
ไม่ได้ลูกคุยก่อนนะ
เราเลย
นะคะก่อนเลย
หาคนดี
พ่อก่อน
ก็ให้หมูก็ขายแล้วมึง
ส่งน้ำให้มานาน ยังนะตีอาทิตย์เอาไปเด็ดเลย
สุขนะ หมดทุกข์หมดโรคหมดไข้หมดภัยไม่ให้มีโรคมีภัยมากิน
อาบด้วยอาบด้วยอาบด้วย
เหลืองไปทุกวันทุกวันนะ
อาบแล้ว
อายุยืนหมื่นปีนะแม่ ให้บทเลนก็นะ
อยู่ทะเลนะทิศ อยู่ทะเลเนี่ย
หมื่นปีบทเลน
เลี้ยงนะ อยู่ได้มาช่วยกันเลี้ยง เอ๊ะพอเลี้ยงแล้วเลี้ยงสิ ฮดมาเรื่อยเรื่อย
แล้วทำไมเมื่อวานรีบอาบก่อน
หนาจะนะ
โอ้
เงินทองไหลมาให้กินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะ
ครับ
รวยเอารวยเอาเลย มากเข้าก็มาแบ่งให้แม่คุณบ้างนะ
รอให้ล้นเลยนะ อย่ารอให้ล้นนะ
ความสำคัญ
เสร็จแล้วไง
เอา
ไปได้แล้วเริ่มไปยัง
เนาะไป
ไหนแม่ไปไหนล่ะ ไหนวะน่ะมันไม่มากันนะสองคนน่ะ
น้องแฮมรับมาแป๊บนึงลูกมา
เร็ว
แป๊บเดียว
อาบน้ำให้ชวดหน่อยเร็ว ไอ้หนูอาบหนูตักอาบหนูตักอาบเลยครับ
ก่อนลูกรับก่อน
เดี๋ยวเมื่อวานอาบไงรับตังค์รับตังค์ ให้ใครลูกให้ใคร
ให้ชวด
ชวด
โอ้ชวดโอ้
เก่งจังเลย
เอา รับหน่อยเดี๋ยวเปียก เอาเลย
ไอ้นุ่นไม่ไอ้ออมไม่มา
ตักให้น้ำให้หน่อยตักน้ำให้หน่อย
เอาเร็ว นี่ลาดมาแม่นี่
นี่ลาดเท้าก็ได้
นี่ไปแฮมมา
นะแฮม
แม่ให้แฮมมาทางนี้ดิ
ลาด
ลาดเลยลูก
น้ำจะหมดยัง
เอาเร็วลาดเร็ว
ไหลมา
ระวังมันจะหกเข้าตัวแล้วลาดลาด
ถูด้วยถูด้วย ถูด้วย
ถูถู
กินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะ
บอสเอ้ย
ถูถูถู
ถูถู
บอสมาลูกมา
ตักลูกตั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 ก
ไม่เอาไม่เอานอนอยู่นะ
โอ้โหเมื่อวานลุงมันต้องดึงออกไม่ยอมไปไม่ยอมออก
ลูก
อาบตะพุด มาลูก
รถมือชวดรถมือชวด
อันนี้ลาดไปชวดรับไปออกไหม
เก่งๆนะลูกนะ
ยังไม่พออีก
ครูบาอาจารย์นะ เรียนให้เก่ง
โรคภัยแค่เจ็บหายนะลูกนะ เจอมดเจอหมอที่ดีลูกนะหายวันหายคืน
ไปเลย
ไหนว่าบอลนะไม่เห็นมาอาบน้ำไม่ชวดเลย
ไม่มาแล้วคนนั้นน่ะ
เอาอีก
แม่คุณเหลือคนหนึ่ง
เหลือคน
ยังไม่ได้ลดอีก
ทองไหลมาเทมา
ก็เป็นล้างเท้าชวดเร็ว
ไม่หมดนะลูก
ล้างเท้าล้างเท้าให้ชวดล้างเท้าให้ชวดครับ
ลำรวยให้ไว้กินไม่ไหวใช้ไม่หมดเลย
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
กวินไปลาดเร็ว
เอามายืนถ่ายรูปกันหน่อยมาเร็ว
เทเลยลูก
ยืนหลังเนี่ย
เออ
เทเลย
ให้พรกันเลย
เดี๋ยวก่อนดิถ่ายรูปกัน
ไป ดูครับด้วย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไม่มีทางออกปล่อยเลย
มานะพัน
ไอ้หนู
เออหรือจ้า
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
ตักเลย
เอาให้ตังค์ก่อนก็ได้เนอะเอาส่งตังค์
จะได้ถือจะได้ถือตังค์
นี่อยู่ข้าง
เดี๋ยว เอาไปส่งมา
งานน้ำพันมา
อาบใหญ่เลยอาบตัวเองมั่งลูก
มาออมนุ่มมาช่วยกันส่งช่วยกันส่ง
เอาไป
ของกวินด้วย
นั่นแหละทำเลยเนาะ
สวย เอาแล้วลูก
ไปเล่นหวยหมดนะแม่คุณ แม่
ให้ไปเล่นหวย
ให้ไปเล่นหวย
ลำพันก็จะไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวอ่ะดิ
ให้เล่นเต็มที่เลย เผื่อจะได้มาอีกสักพันเท่า
ถ้าไม่ถูกก็หมด
อ่าน
อ้าวสาธุอนุโมทามิ
ให้รวยนะลูกนะ
ให้ได้กลับมาอีกเป็นหมื่นเท่านู่น เออจ้าธุปีหน้าจะได้มีเอามาให้อีกเยอะ
อ้าวมา เอายืนถ่ายรูปกันไป
ๆมา
กวินทำหน้าตรงๆ
อ่ะกวินนั่งตรงนั้นเนี่ยเหมาะแล้ว เหมาะแล้วล้างใหญ่เลย เนี่ยล้างใหญ่เลย
แฮม
เอาไปที่ไปยืนหน่อย
วินครับ
ไปไหนหมด
แฮมถ่ายรูปหน่อยสิลูกมา เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วลูกไป
ดูกล้องดูปู่นู่นดูปู่นู่น
มาไหม
ดูปูดูปู
ถ่ายรูปหน่อยมาลูกมา
ตา
เอาไปขยับไป
เออตา
ตาตา
ต้อง
ดีเข้ากล้อง
เอามา
แม่มันเมื่อเล็กๆก็ไม่เคยเลย
เนี่ย
กลัวกล้องกัน
เอา
เยี่ยมดิหนู
เยี่ยมเยี่ยมเออยก
เยี่ยมเลยเยี่ยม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 
ถ่ายอย่างนี้ถ่ายวิดีโอ
เยี่ยมเยี่ยม
ดูกล้องดูกล้องเยี่ยมเยี่ยม
แฮมแฮมมาถ่ายรูปให้หน่อยดิแฮมมาถ่ายรูป
อ่า
เดี๋ยวให้แฮมมาถ่ายรูปให้หน่อย
หนึ่ งสองพันขยับไปหน่อย ออมขยับไปหน่อยเออ มาแฮม
พอตั้งไว้กี่วิอะ
ไม่ได้ตั้งอ่ะเดี๋ยวแป๊บ
ตั้งสัก10 วิอะแล้วก็
เออ
หนึ่งสอง
ก็จะมา